พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซา
แซ่บพาซ่า
อีก 2 วันเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะเราจะได้เจอกันแล้วค่ะ กับงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์
อื้อฮือ
บอกเลยว่าครั้งนี้ย้ำนะคะ ว่าจัดที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะ
ใช่แล้ว
งานนี้จะมีของอร่อยน่ากินยังไงบ้างไปดูเลยค่ะ
แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ครั้งที่4
แจ๋วแซ่บเฟ่อร์
สิงหาคมนี้เจอกันแน่
มาที่ร้านแรกเลยครับ น้องแก้มใสเจ้าของร้านแก้มใสเปาจีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ สวัส
โอ้โ
่ะ
ดีค่ะ
หทำไมนี่คือขนมเปี๊ยะหรือเปล่าหรืออะไรครับ
หน้าตาใช่ไหม
หน้าตาอาจจะดูคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนแน่นอนค่ะ
เออ นี่คืออะไรฮะ
อ๋อ
เปาจี่ค่ะ ก็คือการที่เรานำซาลาเปามาจี่ด้วยเนยสด จะมีกลิ่นหอมของเนย
อืม
ตัวนี้ก็คือจะเป็น
อืม
signature มีเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยค่ะ
โอ
โอ้เพราะว่าเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนต้องเห็นของแก้มใสเท่านั้น
้ ใช่
ใช่ค่ะ ก็คือจดสิทธิบัตรเรียบร้อย
อืม
อื
เลยค่ะ
โอ้แล้วมีไส้อะไรบ้างคะเนี่ย
ม อืม
ถ้าเป็นไส้คาวค่ะ ก็จะมีหมูสับเมนไทโกะหมูแดง
อืม
เบคอนชีส แล้วก็ผักรวมค่ะ
อันนี้คือไส้คาวซึ่งปกติแล้วคนจะนิยมไส้ไหนมากที่สุด
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นไส้ signature เลยที่ทุกคนจะต้องทาน
อืม
อืมมาแล้วสั่ง
ก็คือหมูสับเมนไทโกะค่ะ
อ
อ๋อ หืมูสับเมนไทโกะ
ม
ใช่ ส่วนไส้หวานก็จะมีครีม ถั่วดำ ถั่วทอง เผือกค่ะ
นี่
ใช
ยังคง่ความเป็น original ของเขาอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไส้ใหม่ๆก็มีอีกเยอะเหมือนกัน
มีอีกเยอะ
ขายราคายังไงบ้างครับ
ราคาก็คือชิ้นละ 35 จะมีหมั่นโถ 1 อย่างค่ะ ที่จะราคา 20 บาท
อ
ซึ่งหมั่นโถนี่คือจะไม่มีไส้เลย
ืม
ไม่มีไส้ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าซาลาเปาทุกลูกราคาเดียวกัน 35 บาท
ใช่
รสชาติล่ะพี่ฝนเป็นยังไง
โอ้โฮบอกเลยว่านุ่มและหอมเนยมากๆเพราะเขาไปจี่กับเนยก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ยิ่งคุณผู้ชมได้ไปทานร้อนๆที่งานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ของเรานะโอ้โฮจะยิ่งแบบอร่อยมากแล้วก็ไส้เขาให้เต็มๆแน่นๆอื
แน่นๆค่ะ แบบนี้เลย
ให้แน่นๆแบบนี้
ม
แน่นๆเลยใช่ค่ะ
เลยนี่ โอ้โฮน่าทานมากแต่พี่ก็ตกใจนิดหนึ่ง
<chuckles>
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ทำไมมาวางอยู่บนกระทะ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกี๊ยวจี่ค่ะ
โอ้เหรอ
จะ
เกี๊ยว
คะ
เป็นสินค้าที่เราเปิดตัวในงานแจ๋วเป็น
จี่ อืม
งานแรกเลย
ว้าวแล้วอันนี้ก็ขายยังไงคะเนี่ย
นี่
ชิ้นละ 35 เหมือนกันค่ะ ไม้ละ 35
อืม นี่โอ้โฮลองชิม
อืมอ๋อนี่ 35 เหมือนกัน
ราคาเท่ากันเลยค่ะ
โอ้ แสดงว่าถ้ามาอย่างงี้เราต้องมีโปรให้หรือเปล่า
อืม
มีโปรก็คือคละได้หรือว่าไม่คละก็ได้ก็คือ
3 ไม้ 100 เลย
3 ไม้ 100 3 ชิ้น 100 ค่ะ
อ
แล้ว
ื
ตัวเกี๊ยวของเราเนี่ยมีไส้อะไรบ้างครับ
ม
จะมีกินเป็นเกี๊ยวกุ้งค่ะ แล้วก็เกี๊ยวหมู
อืม
อืม
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีโชว์ตอนนี้ก็คือเป็นเกี๊ยวหมูหยกค่ะ
เกี๊ยวหมูหยก
อืม
ใช
เหรอ เฮ้ย
่
น่าทานทั้งนั้นเลยอะ แต่คนที่ได้ทานเป็นพี่ฝนนะ งั้นก็ต้องเล่าแล้วแหละ
อืม
รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
ชอบตรงที่มันข้างนอกมันน่ะไปจี่มา มันจะมีความกรอบก่อน
อืม
มันคล้ายๆเกี๊ยวทอดข้างนอก แต่พอกัดเข้าไปข้างในมันจะนุ่ม
ค่ะ
แล้วไส้เขาให้เยอะมาก
อืม
ไส้อร่อยด้วยไส้แน่นและ
เออ
จะต่างตรงที่เป็นจี่ด้วยเนยสดเหมือนกันกับน้ำมันงาจะมี
อร่อย อืม
อื้อฮือ
กลิ่นหอมของเนย
ก็ว่าแล้วผมยืนเนี่ยคือหอมน้ำมัน
เออ
<chuckles>
งามากหอมความเป็นเนย
อร่อยอะ
ซึ่งอันเนี้ยเราจะไม่ได้หาทานได้ที่ไหนนะต้องที่งานของเรา
อืม
ใช่เลยค่ะ
ถูกไหมครับอ้าวบอกหน่อยบูธไหนเอ่ย
บูธที่ 79 ค่ะ อยู่ใกล้กับลานน้ำพุบริเวณสวนหย่อมค่ะ
อ
แล้วก็อยู่
อืม
ืม
ใกล้กับบูธรสดีค่ะ
อ๋
นี่สามารถโทรได้นะมีเบอร์โทรขึ้นด้วยมีแบบส่งไปทางบ้านหรืออะไรงี้ไหม
อ เออ
อ๋อ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะหาซื้อทานยากก็จะมีบริการจัดส่งค่ะ เป็นรถห้องเย็นหรือว่า
อืม
จัดเบรกแล้วก็รับค่ะ
นี่มี
อ๋อ
Catering ด้วยนั่นเองนะครับอ้าว
Catering ก็มีค่ะ
น่าสนใจมาก
แต่แน่นอนต้องไปที่งานเราได้กินร้อนๆแบบอร่อยแน่นอน
ถูกต้องครับ
ใช่
ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณนะค
ครับน้องแก้ไขคร
ขอบคุณนะคัะ
บ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อามาอีกหนึ่งร้านฮอตของงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ของเรานะคะ
ว้าย รู้จักกันดีอยู่แล้ว สวัสดีครับ
อยู่กับพี่เอิญค่ะเจ้าของร้านหอยจ้อปูแม่วันนาค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่พี่เอิญวันนี้เอาอะไรมาจ๊ะ
่ะ
โอ้พี่เอิญมีนำเสนอหลายเมนูมากเลยค่ะ
ค่ะ
ที่เราขายดีแล้วฮอตสุดแล้วก็เป็นเมนูประจำของเราคือหอย
อืม
ค่ะ
จ้อปูจัมโบ้ไส้ทะลักนะคะ
เดี๋ยวนะคะงง
เออ
ค่ะ
มากว่าทำไมปูมันถึงได้อื้อฮือใหญ่
มันทำไมมันได้เยอะ
ปู
ขนาดนี้
ปูให้เยอะกว่าหอยจ๊อด้านนอกอีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ <chuckles> อันนี้พี่เอิญทำโชว์ให้เห็นว่าข้างในเราใส่ตามนี้เลยนะคะทุกอย่างเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
หือ แน่นแบบนี้จริงๆ โอ้โฮอันนี้คือเป็นแบบที่เรียกว่า ทะลักปูทะลัก
ใช่อันนี้เป็นจัมโบ้หอยจ้อปูจัมโบ้ไส้ทะลักของเราเลยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหอยจ้อกรรเชียงปู
อืม
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้น้อยหน้าแค่ลูกย่อมลงมาเฉยๆค่ะเผื่อ
ค่ะ อ๋อเพราะว่า
อืม
แบบพอดีคำ
ข้างในก็ปูก็แน่นเหมือนเดิม
ค่ะปูใช้ปูก้อนเหมือนกันค่ะ
โอ้โฮ
อุ๊ยแล้วปูที่นี่เนาะสดเนาะเป็น
ค่ะ
สด
ไงคะคุณ
ใช่ค่ะ
มาก
ป๊อปปี้
เป็นปูบ้านเรา
กินที่ร้านจะกินที่รายการหรือกินที่ไหนก็อร่อยเหมือนเดิมอร่อย
ใช่ค่ะ
อืม
มากด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
คือปูเขาให้แน่น
อือฮึ
ค่ะ
แน่นจนรู้สึกว่าโอ้โฮคำเดียวไม่พออะ
อืม
ต้องกิน2ครั้งต้องแบ่งกินอะ
อ๋อมันใหญ่ไงคำใหญ่ใช่
มันลูกใหญ่ นี่อร่อยมาก
ค่ะ
แล้วปูแบบหวานธรรมชาติสดจริงๆอ
ใช่ค่ะปูแกะสดๆใหม่ๆเลย
โอ้โฮ
มาส่ง
า
สดจริง
ให้เราเหมือนเรือมาส่งให้เราเราก็ทำให้เสิร์ฟให้ลูกค้าเลยแบบนี้ค่ะ
นี่เห็นไหม
โอ้โฮ
ค่ะ
รวมถึงข้างๆกันนี่ก็นิยมเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นแห้กึงกุ้งแชบ๊วยก็ใช้กุ้งทะเลแท้ๆเลยเหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ
สูตรเดียวกันรสชาติเดียวกันต่างกันที่เราเอากุ้งแชบ๊วยมาทำค่ะ
อื
โอ้โฮ กุ้งแชบ๊วยนี่ก็สุดยอดอีกเหมือนกัน
ม
ค่ะ
เนาะ
นะสดเหมือนกัน
ขายยังไงบ้างคะพี่เอิญ
อันนี้ก็เส้นหนึ่งมี5ลูก300บาทนะคะ
ค่ะ
และอันนี้เส้นหนึ่ง5ลูก170บาทราคา
อืม
ค่ะ
เท่าเดิมนะคะ
อ
และให้ขึ้นนะคืรับ
ม
ค่ะแล้วก็แห้กึงเส้นหนึ่งมี5ชิ้นเราหารให้5ชิ้นคือ80บาทค่ะ
โอ้
โอ้
นี่
ใช่ค่ะ
ยแต่รับรองคุณภาพเกินราคา
เห็นไหม
ใช่
ใช่
บอกเลยว่าอร่อยมาก
ค่ะ
รวมถึงมีปูจ๋าด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ปูจ๋าก็ตัวละ60บาทปูจ๋าก็อร่อยแบบในสูตรของแม่วรรณาคือจะเพิ่มแห้วกรุบๆแต่ว่าก็ไม่ได้ลดปริมาณปูเลยค่ะ
อ๋อ
นี่ก็ยังให้ปูแน่นเหมือนเดิม
นี่
ใช่ค่ะ
เออ
รวมถึงเมนูที่เฮ้ย
นี่
ขายดีมาก
ขายดีมากหมด
แล้วทุกครั้งที่ไปออกแจ๋วแซ่บเฟ่อร์คือจะหมดเร็วมากครั้งนี้เอามาเยอะไหมคะ
อืม
ก็แต่ห่อหมกปูนะคะก็เราทำ
ครับ
ค่ะ
แบบจำนวนจำกัดเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกะทิสดแล้วปูเราก็ใช้ปูเรือเล็กด้วยมันก็
อืม อืม
อ๋อ
จะมีไม่เยอะวันหนึ่งก็จะมีประมาณ1,000กล่อง
1,000กล่องเท่านั้น
ถ้าหมดแล้วก็จะหมดเลยแบบนี้ค่ะ 1,000 กล่อง
แต่จะบอกว่า 1,000 กล่องเนี่ยพูดว่า1,000นะแต่แป๊บเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมต้องรีบ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไปและรีบไปต่อคิวซื้อ
ใช่ค่ะ
ต้องรวมถึงมีเมนูใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะ ค่ะ เมนูใหม่ล่าสุดของพี่ก็มี
เป็นขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
ขนมจีนอุ๊ย
อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะเนี่ยใส่ตามนี้แบบนี้เลยนะคะชุดแบบนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
ไปที่งานเยอะอย่างนี้เลย
อืม
กล่องหนึ่งก็160 บาทอันนี้พี่เอิญก็จะมีให้วันละ100ชุดค่ะ
ค่ะ
100ชุด
เป็น
นี่
เท่านั้น
ราคาเท่ากับหน้าร้านเลยอัน
อ
พี่เอิญเปิดปุ๊บ
นี้ค่ะ
า
หมดปั๊บปะเนี่ยอันเนี้ย
ก็นั่นน่ะมันทุกทีเป็นอย่างนั้นนะคะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วอันนี้ล่ะคะ
แล้วก็ อันนี้เมนูใหม่ของเราคืออยากให้ลูกค้าได้ทานแบบซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแบบอยากเอามานำเสนออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆคือมันเป็นปลาดุกฟูที่ไม่ได้ใส่แป้งเป็นแบบ
อืม มาอุดหนุนกัน อืม
อ๋อ
โบราณโบราณค่ะแบบนี้พี่เอิญขายมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอันนี้แต่ว่าเราไม่เคยเอาออกมาให้ลูกค้าได้ข้างนอกได้ทาน
อ๋อ ค่ะ
ปลา
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดุกล้วนเลย
ค่ะใช่อันนี้ชุดละ80 บาทก็ตามนี้เลยค่ะเนี่ยพี่เอิญเอามา
ค่ะ
ได้ครบเครื่องเลยยำมาเลยอย่างนี้
วางเรียงไว้ให้ใช่ค่ะ
อุ๊ยเห็นแบบนี้คุณผู้ชมขาต้องรีบไปต่อคิวบูธอยู่
ค่ะ
อืม
ตรงไหนคะ
บูธพี่เอิญอยู่29 30ตรงหน้า Eve and Boy กระไดเลื่อนตรงกระไดเลื่อนตรง Eve and Boy เลยค่ะ
สังเกตง่ายๆ
อืม ใช่
ใกล้ Eve and Boy
ถูกต้องร้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็
นี้นะอยากให้ไป
สังเกตง่ายแน่นอนคนต่อแถว
เพราะว่าแถวอะคุณเห็นแถวปุ๊บรู้เลยเนี่ยแถวเนี่ย
อ๋อค่ะ
ต้องมาต่อให้ได้เลย
แล้วถ้าเกิดว่าอยากกินแบบไม่ได้ไปที่งานต้องไปหาซื้อที่ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ พี่เอิญมีสาขาอยู่ที่รามคำแหง24แล้วก็ที่ชลบุรีหนองมนหนองมนมี3สาขาแล้วก็รามคำแหง24มี1สาขานี้เป็นเจ้าของเดียวกัน
อืม มีดิลิเวอรี่ด้วยไหมฮะ
Livery มี
นี่
สั่งผ่าน Livery ได้ทุกช่องทาง
อ
โอ้สบายอุดหนุน
เลยค่ะใช่แล้วก็
า
กันได้เยอะ
ต่างจังหวัดพี่เอิญก็ส่งแบบ
ค่ะ
frozen ถึงมือลูกค้าแบบปลอดภัยมีปัญหาอะไรรับผิดชอบหมดเลยค่ะ
สดแน่นอน
แต่ย้ำไปที่งานอร่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกันขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ อันนี้แค่2ร้านเท่านั้นนะคะความอร่อยยังรออีก2ร้านเบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
อืม
แซ่บ พลาซ่า
คุณผู้ชมค่ะดีมากเลยได้ปลาสลิดไป2กิโลนะคะในแบงค์พันเนี่ยมีทอนด้วย
ใช่แล้ว
รีบโทรเลยค่ะ1440ค่ะ
ได้แล้วครับเบรกนี้ครับมาต่ออีก2ร้านครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ก๊อฟเจ้าของร้านหมูสเต๊ะจำปีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับห่มูสเต๊ะเรานี่มันทีเด็ดยังไงฮะพี่ก๊อฟ
ะ อืม
หมูสะเต๊ะเรานี่นะครับเราใช้เนื้อสันนอกนะครับเวลาในการหมักหมูนี่เราใช้3-4วัน
ฮะ
3
3-4
ครับ
ทำไมเราต้องใช้เวลานานขนาดนั้นล่ะคะ
วัน
ให้หมูมันได้นุ่มครับ
โอ
ครับมันเป็น้สูตรที่เราทำมาตั้งแต่รุ่นสมัยคุณยายครับ
กี่ปีแล้วครับ
อุ๊ย
40-50 ปีครับ
โอ้โหการันตีหมูสเต๊ะเปิดมา 40-50 ปีการันตีความอร่อยแน่นอนรวมถึงเป็นสันนอกก็จะมีความมันน้อยหน่อย
นี่ อืม อื้อฮือ
ใช่ครับ นะฮะ
ซึ่งกว่าจะได้ทาน 3-4 วัน
ใช่ครับ
ขายยังไงครับ
ขาย1ชุดมี9ไม้ครับ
อ๋อขายเป็นชุด
1 ขายเป็นชุดครับ
มาพร้อมกับเซตต่างๆถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราให้พี่ฝนค่อยๆอธิบายก่อนว่ารสชาติหมูสเต๊ะเป็นยังไง
นุ่ม นุ่มมาก นุ่มแบบคือเราไม่ต้องดึงแรงๆนึกออกไหมเวลากินหมูสะเต๊ะบางทีเราต้องดึงแรงๆมันถึงจะขาดแต่นี่
อืม
ครับ
คือเขาหมักจนมันนุ่ม
เออ
แล้วหอมมากเลยแล้วฝนจิ้มน้ำจิ้มไปด้วย
อืม
ครับ
น้ำจิ้มเขาจะแบบ เข้มข้นแต่มันหอมอะไรไม่รู้
เออ เฮ้ย
ในน้ำจิ้มเนี่ยหอมมากๆ
น้ำจิ้มนี่คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเรามีสูตรพริกแกงแล้วก็มันเป็นสูตรเฉพาะครับ
อา
สูตรลับ
มันจะมีความหอมใช่ครับ
นี่อะ
ซึ่งวันนี้จะมาเปิดเผยรายการไม่ได้เราจะเก็บเอาไว้
ไม่เปิดไม่
<chuckles> ครับ
เราจะเก็บเอาไว้
เปิด <chuckles>
ครับ
นะฮะอ๋อเป็นสูตรลับที่เข้มข้นมาก
ไม่เหมือนใคร
ครับ
ๆเออแล้วก็มีอาจาดด้วย
เลยอืม
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอ้าวขายยังไง
หนึ่งชุดนะครับ9ไม้100บาทครับ
อ
9ไม้
ครับผ
า
100 บาท
ม ครับ
อุ๊ยราคาดีนะเพราะเดี๋ยวเนี้ยหมูก็แพงแล้ว
อืม
ครับ
ก็ปกติไม่ใช่ราคานี้ด้วย
ครับ
อืม
แล้วมีโพรโมชันในงานเราไหมคะ
มีโปรโมชันนะครับ 2ชุดนะครับแถมขนมปัง1แผ่นครับ
2 ชุดแถมขนมปัง1 แผ่น
อ๋อ เพราะอะไรรู้ไหมหมูสะเต๊ะอะมันมีน้ำจิ้มมันต้องกินกับขนมปังปิ้ง
ครับ ครับ
มันจะอร่อยมาก
อืม แต่เห็นว่าเฮ้ยขนมปังเขาก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่ก็คือแบบเสิร์ฟมาเป็นเซตพร้อมน้ำจิ้มพร้อมกับอาจาดแล้วก็หมูสะเต๊ะอีก9ไม้ในราคา100 บาทเท่านั้น
ครับ อืม ใช่ครับ
โอ้โฮ
ถามเลยถ้าไปบูธอยู่ตรงไหนครับ
บูธที่66นะครับ
ค่ะ
อยู่ตรงข้าม Eve and Boy ครับ
อืม
ครับ
EVEANDBOY โอ๊ย
โอ้ด้วยประสบการณ์กว่า40-50ปีอะสูตรนี้พี่ทานเองแบบรู้สึกยังไงหมายถึงว่าแบบแฟนๆที่มาซื้อมาอย่างเงี้ย
อืมเขาบอกว่าไงบ้างคะ
เขาต้องบอกว่าไงบ้าง
คือมัน นุ่มครับและด้วยตัวน้ำจิ้มนะครับมันจะมีความหอมเป็นพิเศษ
อืม
อืม
อยากให้แฟนๆ
อืม
ที่จะมาเดินรายการนะครับ
ครับ
วันที่6-12เนี่ยให้ลองมาชิมดูดีกว่าครับ
อืม
ให้ได้รู้รสชาติครับ
นี่
เพราะว่าที่บูธมีให้ชิมก่อน
มีครับ
มาชิมได้แต่ชิมนิดหน่อยแล้วซื้อเยอะๆเพราะว่ามันอร่อยจริงๆคุณผู้ชมขา
ได้ ครับ
หมูสะเต๊ะของเราเนี่ยมีแบบรับออกงานเจอที่อื่นได้ไหม
รับออกงานครับ
อืม
อ๋อมีจัด catering ด้วย
ครับผม
ใครที่แบบมีงานสัมมนา มีงานต่างๆ เขาบอกว่าจัดได้ทุกรูปแบบอยู่ที่ว่าคุณอยากได้งานแบบไหนจัดให้ได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออาเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะแต่ว่าจะให้แน่นอนเลยคือไปอร่อยที่งานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ของเราได้
อืม
ครับผม
อืม
นะครับอร่อยแน่นอนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยค
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
่ะ
มาร้านต่อไปเลยครับพี่ฝนครับ
ร้านถัดไปนะคะอยู่กับพี่จิตรค่ะเจ้าของร้าน3ลูกร้อยปีสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทำไมถึง 3ลูกร้อย
ค่ะ
เออชื่อ
ปีคะชื่อร้านน่ะ
ค่ะ จะมีผลไม้3ตัวนะคะซึ่ง
อืม
ค่ะ
อายุแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน อย่างเช่นลูกลานก็อายุ 50 ปีออกลูกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ฮะ
โอ้โฮ
ส่วนลูกชกนะคะอายุ 20 ปีออกลูกครั้งหนึ่ง
โอ้โ
อืม
แล้วก็จะมีลูกตาลรวมกันเป็นชื่อร้าน3ลูกร้อยปีค่ะ
ฮ โอ้โฮ
โอ้โฮ
กว่าจะได้กิน
ทีหนึ่ง
50 ปีออกลูกครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โฮหากินยากมากอันนี้เห็นบอกว่าคือมันมีเฉพาะช่วงฤดูกาลจริงๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเขาจะมีหน้าของเขาที่จะออกอะค่ะ
อ
อา
จะกินเฉพาะหน้าฤดูกาลเท่านั้นน่ะค่ะ
ืม
แสดงว่าหาทานยาก
อืม
ใช่ค่ะ
งั้นเริ่มที่อันแรกก่อนเลย
อันนี้จะเป็นลูกลานนะคะ
ลูกลานกี่ปีนะครับอันนี้
ลูกลานลูกลานอืม
50 ปีออกลูกครั้งหนึ่งค่ะ
50 ปี
โอ้โฮป๊อปปี้อยู่ไม่ถึงนะ
อเอ๊ยอยู่เกือบถึงแล้วกันอะ <chuckles> ขอชิมก่อน
<chuckles> รีบกินรีบกิน อันนี้เอามาทำอะไรอะคะลูกลาน
ก็มาแปรรูปโดยการมาเชื่อม แล้วก็จะทานคู่กับน้ำใบเตยของทางร้านน่ะค่ะ
อ๋
อื้อฮือ
มันจะได้รสชาติหวานหอมชื่นใจ
โอ
ใช่เป๊ะ
ค่ะ
้
เลย
ใช่ค่ะ
คือผมทานแบบไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะ
ค่ะ
หวานหอมชื่นใจแล้วความเป็นเนื้อเขาอะมันจะไม่ได้กรุบมาก
อืม อืม
มันจะให้ความเคี้ยวแล้วแบบนุ่มๆละมุนละมุนลิ้น
ใช่ค่ะ
อุ๊ย 50 ปีได้ทานครั้งหนึ่งอะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หาทานง่ายๆแล้วถัดมาล่ะคะลูกชกเหรอคะ
สุดยอด อืม
ลูกชกนะคะ ลักษณะเนื้อของเขาจะเป็นลักษณะจะกรอบแล้วก็หนึบๆนะคะ
อืม ค่ะ
อื้อฮือ
เด้ง
ไม่เหมือนกับลูกแรก
โอ
ๆใช่ค่ะ
้
จะมีความกรอบกว่าเด้งกว่า
จะไม่เหมือน ใช่ค่ะ
ค่ะ
สู้ฟันกว่า
เออ
ใช่ค่ะ
แต่รสชาติจะมีความหอมหวานเท่ากัน
คือ
ใช่ค่ะ
หน้าตาคล้ายๆกันนะแต่รสชาติรสสัมผัสไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะคะ
คือลูกตาลนะคะ ลูกตาลของทางร้านนี่รับประกันเลยว่าจะเนื้อนิ่มทุกชิ้นนะคะส่วนลูกตาล
นี่ ลูกตาล
โอ้
ค่ะ
อ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะอ่อนและนิ่มค่ะ
คือแยกออกนะแต่แยกชื่อไม่ออกแล้วตอนนี้มันผสมกันหมดแล้วคือต้องบอกว่ารสชาติเขายังคงหอมหวานผมว่า
อุ๊ย อืม <laughs>
signature เขาคือวิธีการที่เอามาทำ
ค่ะ อา
ใช่ค่ะ
มันเลยอร่อยได้แบบนี้
ใช่ค่ะ
อาเราขายยังไงบ้างคะพี่จิตร
ค่ะ ส่วนลูกลานกับลูกชกนะคะ ราคากระปุกละ 60 บาทนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนลูกตาลจะมีโปรโมชั่นนะคะ กระปุกละ 40 3 ชุด 100 บาทนะคะ
อื
อืม
มราคาดีมาก
เนาะ
แล้วตัวฝั่งนี้ล่ะนี่คืออะไรครับ
ทางนี้จะเป็นลูกชิดอบแห้งนะคะ
อ๋อ
กล่องละ 120 บาทนะคะ
เยอะมากเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเอาไปอบแห้งก่อนก็คือทานอย่างงี้ได้เลย
อบแห้งแล้วจะกินคล้ายๆเยลลี่อะค่ะ เนื้อมันจะหนึบๆอะค่ะ
ว้าว
อืม อุ๊ยจริง
พี่จิตรขาคือคุณผู้ชมเห็นแบบเนี้ยโอ้โฮอยากกินจังเลยถ้าสมมุติไม่ได้ไปที่งานเราต้องหาซื้อที่ไหนยังไงคะ
ก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรได้นะคะ
อืม
เช็คว่าเราได้ออกบูธที่ไหนบ้างนะคะ
ครับ
อ๋อเพราะออกงานอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ออกงานอย่างเดียวค่ะ
เพราะมันต้องรอตามฤดูกาลเนาะบางทีไม่มีก็ไม่ได้ขาย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าในงานของเราบูธที่เท่าไหร่ครับ
บูธที่ 73 นะคะ อยู่ใกล้น้ำพุนะคะ
โอ้
ใกล้น้ำพุเลยไปทานได้นะครับ3 ลูก100
ค่ะ ค่ะ
ปี
ใช่ค่ะ
อร่อย
สุดยอดจริง
ชื่อร้าน 3 ลูก 100 ปีค่ะ
อร่อยไหมคุณป๊อปปี้อืม
ๆอร่อยแต่ตอนนี้ผสมกันหมดแล้ว ก็คือไปทานต้องไปลองทุกอย่าง
<chuckles> อร่อยทุกลูก
มันอร่อยทุกลูก
อืม
นี่ทีเด็ดมากขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
แหมพูดมาขนาดนี้ฮะต้องบอกว่าแฟนๆรายการนะครับอยากเชิญชวนไปงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ครับเพราะว่าอีก2วันเท่านั้นจะถึงแล้วนะครับจัดจนถึงวันที่12สิงหาคมคือวันแม่นั่นเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเราจัดกันที่ M Grand Hall และ M Space The Mall Life Store บางกะปินั่นเองครับ
ค่ะในงานนะคะจะเจอกับนักแสดงช่อง3ทุกวันเลยค่ะและย้ำเลยนะคะ12สิงหานี้เป็นวันแม่อยากให้ลูกๆทุกคนนะคะชวนคุณแม่ไปที่งานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ของเรามีกิจกรรมมีของรางวัลให้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับต้องขอขอบคุณเลยครับใหม่และตะซอยซอยโยหอมรสผลไม้รสสตรอเบอรี่องุ่นไซมัสแคทและเมลอนอร่อยโยประโยชน์เยอะครับ
อยากได้บริการดีช่างมีคุณภาพซื้อเครื่องกรองน้ำต้องบ้านกรองน้ำ
Greater My Septic My Basin ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมดูแลสุขภาพช่องปากและฟันครับ
นมโฟร์โมสต์ความสุขและประโยชน์เต็มกล่องอร่อยที่หนึ่งของพวกเรา
รสดีเมนูแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งครบรสในซองเดียวครับ
อิโมบุตะ หอมนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยเต็มคำพร้อมวิตามินอ e ีและกรดอะมิโนที่ดีต่อร่างกายเนื้อหมูอนามัยคุณภาพจากไทยฮอกไกโด
และขอขอบคุณครับศูนย์การค้า The Mall Life Store บางกะปินะครับ
เนาะไปเจอเราได้นะคะ12 สิงหาเนี่ยเราสองคนก็ไปไลฟ์เหมือนกัน
ถูกต้องแต่ตอนนี้ฮะนี่พี่ๆข่าวสามสีมารอแล้ว
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับวันนี้
ะ
ะ
มีข่าวอะไรบ้างครับ
เป็นข่าวที่น่ายินดีของทางช่อง 3 ค่ะ เพราะว่าละครเรื่องแม่เลี้ยงเนี่ยได้เข้ารับรางวัลนาคราชครั้งที่ 7 ด้วย รวมถึงพี่ก้องปิยะด้วยนะคะ ได้รางวัลวาไรตี้แห่งปี
อ๋อ นี่
เออ
เดี๋ยวรอดูเลยนะครับแล้วก็เชิญชวนมางานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ด้วยนะพี่ๆนะ
ใช
ได้
อีก 2 วั
แน่นอน
่
นถึงแล้ว
ค่ะ
The Mall Life Store บางกะปิ
ค่ะ
ต้องเจอกันนะฮะ
ค่ะ
มาให้ได้นะคะของกินของอร่อยเพียบเลยค่ะ
ค่ะติดรถไปด้วยนะคะ
ได้แล้ว เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพลาซาสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า